ทีนี้กลับมาที่ปทุมธานีกันค่ะ ที่ปทุมธานีเนี่ยได้นายกอบจคนใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือลุงชาญใจดี ลุงชาญก็ดีใจยกใหญ่ทีเดียวค่ะ วันนี้ออกมาขอบคุณประชาชนคนปทุมธานีนะคะ ทุกคะแนนเสียงที่มอบให้เลย ประกาศด้วยว่านโยบายแรกค่ะ คือการศึกษาจะต้องมาก่อนค่ะ วันนี้มีประชาชนนะคะเดินทางมาแสดงความยินดีค่ะ กับนายชาญพวงเพชรว่าที่นายกอบจปทุมธานี ที่สำนักงานอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี นายชาญพวงเพชรให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าตนเองนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวปทุมก่อน ที่เทคะแนนเสียงให้กับลุงชาญ แล้วก็อยากให้ลุงชาญกลับมาทำหน้าที่นายกอบจปทุมธานีอีกครั้ง วันนี้ลุงชาญกลับมาแล้วครับนะคะ กลับมาพร้อมกับคนปทุมธานีเราจะช่วยกันพัฒนาจังหวัดปทุมธานีให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ให้เป็นจังหวัดโมเดลตามนโยบายที่ลุงชาญมอบไว้ให้กับประชาชน เก้า มิติค่ะ ก็คือลุงชาญเนี่ยออกหาเสียงไปทั้ง เจ็ด อำเภอ เสียงสะท้อนกลับมาคือเรื่องปัญหารถติด ซึ่งปัญหารถติดเนี่ยก็แก้ได้บ้าง แต่แก้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะรถเนี่ยซื้อกันทุกวัน แต่สร้างถนนอยู่เส้นเดียวนะคะส่วนเรื่องที่สองค่ะ เรื่องของไฟส่องสว่าง ไฟส่องสว่างดับทุกเส้นค่ะ สร้างปัญหาในการสัญจรไปมาใช่ไหม ขโมยก็เยอะด้วย พี่น้องประชาชนก็เลยฝากเรื่องไฟที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ช่วยไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นหน่อย ซึ่งก็จะประสานไปที่กรมทางหลวงชนบท และแขวงการทางปทุมธานีค่ะ เพื่อพูดคุยกันในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเราก็จะได้รับงบประมาณกันมาบ้างไม่ว่าจะเป็นถนนสามโคก ถนนเส้น สามสี่เจ็ด และภูมิทัศน์ ที่ลุงชาญเนี่ยเคยทำไว้ตอนนี้มันแห้งแล้งไปหมดแล้วค่ะ เราก็เลยจะต้องมาแก้ไขกันใหม่ แล้วก็จะต้องมีเมืองที่สวยงาม ส่วนเรื่องการศึกษาเด็กเนี่ยเยอะโตเร็วด้วย บุคลากรไม่พอ อาคารเรียนไม่พอ เราก็จะต้องมาทำต่อ มีเครื่องเล่น เครื่องออกกำลังกาย และการกีฬาในร่มด้วยและที่น้ำนะคะ เรื่องของน้ำ น้ำในบางอำเภอเนี่ยยังไม่มีน้ำประปาใช้เลย ก็จะประสานทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งในส่วนของงบประมาณของเราเนี่ยลุงชาญบอกว่าเดี๋ยวจะนำมาใช้เหมือนเดิม เติมให้เต็ม เพราะจังหวัดปทุมธานีเป็นเมืองที่โตเร็ว อำเภอคลองหลวง คลองสาม มีประชากร สองแสน กว่าคนแล้ว ลำลูกกา ธัญบุรี ลาดหลุมแก้วก็มีประชากรเยอะเช่นกันส่วนที่จะมีเรื่องร้องเรียนไปที่กกตนั้นเนี่ยลุงชาญบอกว่าไม่ได้หนักใจค่ะ เพราะเรื่องร้องเรียนเป็นเรื่องปกติของการเมือง ก็แก้กันไปด้วยความบริสุทธิ์และความโปร่งใส ส่วนที่สจอีกฝ่ายค่ะยังคงทำหน้าที่อยู่นั้นเนี่ยลุงชาญบอกว่าคิดว่าไม่มีผลนะเพราะเราคนปทุมธานีเหมือนกันจะไปสร้างปัญหาทำไมมีแต่ต้องสร้างความเจริญให้กับจังหวัดปทุมธานีทุกคนมาจากการเลือกตั้งใครมาเป็นนายกมาเป็นสจก็ต้องมาทำงานด้วยกันทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการได้สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องอุ้มเรื่องลูกหลานก็คือเรื่องของการศึกษาค่ะตรงนี้ลุงชาญบอกว่าเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเราเนี่ยต้องเอาคนมาสร้างจังหวัดปทุมธานีมาสร้างประเทศชาติคนมาอยู่ปทุมธานีต้องมีที่เรียนคนที่มาอยู่กับเราเอาภาษีมาให้เราไม่ให้เขาเรียนได้อย่างไรนะคะทุกโรงเรียนขาดเรื่องอะไรเราจะไปเติมให้เต็มทั้งประถมศึกษามัธยมศึกษามหาวิทยาลัยด้วย ส่วนที่นายทักษิณเนี่ยได้โทรศัพท์มาสอบถามเรื่องคะแนนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลุงชาญบอกว่าคะแนนเนี่ยขึ้นลงใกล้เคียงกันตลอดนะคะลุ้นกันสนุกทีเดียวเมื่อคืนนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมันยังนับไม่หมดแต่ว่าก็ลุ้นอยู่เหมือนกันลุ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะบางอำเภอเนี่ยแพ้เยอะค่ะสามอำเภอแพ้ไปแต่ว่าสี่อำเภอลุงชาญชนะนะคะก็เลยวันนี้ออกมาขอบคุณประชาชนอีกครั้งหนึ่งคนปทุมธานีไม่ทิ้งกันและลุงชาญก็รักทุกครอบครัวด้วยค่ะ